สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หมออยากจะมาทำอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ Covid vaccine ที่เกิดขึ้นที่ออสเตรเลียนะคะ รัฐบาลนะคะเพิ่งออกมาประกาศสดๆร้อนๆเลยนะคะ ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาวันนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2021 นะคะ ว่ามีการเปลี่ยน guideline ในการฉีดวัคซีน ให้คนที่อายุ 60 ขึ้นไปฉีดตัว AstraZeneca 60 ลงมาฉีดตัวไฟเซอร์นะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเลยนะ ตอนแรกเลยนะคะ รัฐบาลไม่ได้มีการกำหนดอายุในการฉีดตัว AstraZeneca นะคะ นอกจากว่าเป็น adult ขึ้นไป หมอไม่แน่ใจว่าตอนแรกเนี่ยเขาให้ฉีด 18 หรือ 20 ขึ้นไปเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ เนื่องจากว่ามีภาวะเลือดอุดตันนะคะ เกิดขึ้นจาก World Study นะ จากตัวเลขของคนที่ฉีดวัคซีนแล้วทั่วโลกของ AstraZeneca นะคะ เหมือนที่หมอเคยเล่าให้ฟังอยู่ที่ 4-6 ใน 1 ล้านในกลุ่มคนที่อายุมากกว่า 50 ขึ้นไป รัฐบาลของออสเตรเลียก็เลยมีการประกาศว่าให้เปลี่ยนนะคะ ให้เฉพาะคนที่อายุมากกว่า 50 ฉีด AstraZeneca นะคะ 50 ลงมาฉีดตัวไฟเซอร์นะคะ ไม่มี choice นะ ไม่สามารถเลือกได้อยู่ที่อายุเลย 50 ขึ้น AstraZeneca 50 ลงมาฉีดไฟเซอร์ ซึ่งความจริงตัวหมอเองนะ ฉีดตัว AstraZeneca ไปตั้งแต่ตอนแรก ๆ แล้วนะคะ แล้วก็ตัวเองอายุน้อยกว่า 50 ด้วยซ้ำนะคะ ส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ไม่ได้มีความกังวลในการฉีดวัคซีนตัว AstraZeneca เข็มที่ 2 แต่อย่างใด แต่เนื่องจากว่านะคะที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขของการเกิดลิ่มเลือดอุดตันในออสเตรเลียเนี่ยหลังการฉีดวัคซีน AstraZeneca มันสูงกว่าตัวเลขของ World Study นะคะ ตัวเลขของทั่วโลกเนี่ย ตัวเลขที่เกิดขึ้นในออสเตรเลียนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1 ใน 100,000 เพราะฉะนั้นน่ะ government เขาก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง guideline นะคะ อยากจะให้เข้าใจกันนิดนึงนะว่าความจริงแล้วเนี่ยในส่วนของ Covid vaccine หรือว่าในตัวของโควิดเองเนี่ยมันเป็น dynamic information นะคะ มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เราก็ต้องมีการเตรียมใจเตรียมพร้อมในการอัปเดต การเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเหมือนกันนะคะ ที่ผ่านมานะก็พยายามในการที่จะรณรงค์ให้คนมาฉีดวัคซีนกันนะคะ พอมันมีข่าวเรื่องตอน 50 ปีขึ้นไป 50 ปีลงมาอะไรเงี้ยนะ คนก็กลัวไปพักหนึ่งนะคะ คิดว่านะพรุ่งนี้นะคะก็จะเจอเหตุการณ์นี้เหมือนกัน คนก็จะเริ่มกลัวการฉีดวัคซีนตัว AstraZeneca อีกนะคะ แต่อย่างที่หมอบอกนะว่าความเสี่ยงเนี่ยมันก็ยังน้อยมากเมื่อเทียบกับประโยชน์ของวัคซีน ในส่วนของคนที่ฉีดเข็มแรกเป็น AstraZeneca แล้วเนี่ยเข็มที่ 2 อยากจะเปลี่ยนแบรนด์เนี่ยจะทำอย่างไรนะคะ ณ วันนี้ในออสเตรเลียเองนะคะ guideline ยังเป็นว่าถ้าแบรนด์ไหนที่เราฉีดแบรนด์แรกเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรไม่มีผลข้างเคียงนะคะ เข็มที่ 2 ต้องเป็นแบรนด์เดิมนะคะ ถ้าฉีดตัว AstraZeneca เข็มแรกไปแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ให้ฉีด AstraZeneca เป็นเข็มที่ 2 ถ้าเป็นไฟเซอร์เข็มแรกเข็มที่ 2 ก็ต้องเป็นไฟเซอร์เหมือนกันนะคะ ในส่วนนี้นะหมอเข้าใจว่าในหลาย ๆ ประเทศนะคะ เขามีการ mix วัคซีนแบรนด์กันนะคะ อย่างเช่นเข็มแรกเป็น AstraZeneca เข็มที่ 2 เป็นไฟเซอร์ เข็มแรกไฟเซอร์ เข็ม 2 เป็น AstraZeneca หรือว่าบางประเทศก็จะมีแบบฉีดซีโนแวคซีโนแฟมแล้วก็เป็นตัว AstraZeneca เสริมมาเป็นอีกเข็มหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าในแต่ละประเทศนะ ก็มี guideline ที่แตกต่างกันนะคะ ในออสเตรเลียเนี่ยเขาบอกเลยว่าเข็มแรกเป็นอะไรเข็มที่ 2 เป็นอันนั้น ส่วนคนที่ฉีด AstraZeneca ไปแล้วเนี่ย แล้วเกิดมีอาการกลัวขึ้นมานะคะ หมออยากจะบอกตรงนี้นะว่าในตัวเลขจากการ study จากการวิจัยแล้วเนี่ยภาวะเลือดอุดตันเนี่ยนะคะสามารถเกิดขึ้นได้นะคะในช่วง 4 วันถึง 4 อาทิตย์หลังจากฉีดวัคซีน AstraZeneca เข็มแรกนะคะ ยังไม่มี report เกี่ยวกับภาวะเลือดอุดตันนะคะ เกิดขึ้นจากการฉีด AstraZeneca เข็มที่ 2 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณฉีดแอสตร้าเข็มแรกไปแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ฉีดเข็มที่ 2 ได้ สรุปนะคะ วันนี้มีการเปลี่ยนแปลง guideline ในการฉีดวัคซีนครั้งใหญ่ในออสเตรเลียนะคะ เปลี่ยนจาก 50 ปีนะคะ เป็น 60 ปี 60 ปีขึ้นไปฉีด AstraZeneca นะคะ 60 ปีต่ำลงมาให้ฉีดตัวไฟเซอร์ แต่ถ้าบางคนที่อายุน้อยกว่า 60 แต่ว่ายังอยากฉีด AstraZeneca เนี่ย สามารถทำได้นะ แต่ต้องไปคุยกับ GP นะคะ ต้องมีการเขาเรียกประเมินความเสี่ยงแล้วก็ benefit นะ ประโยชน์กับความเสี่ยงของวัคซีนในคนคนนั้นนะคะ ถ้ามีปัญหาอย่างไรเนี่ยก็คือไปคุยกับ GP ของเรานะคะณวันนี้นะคะที่ GP คลินิกส่วนใหญ่จะมีเฉพาะตัว AstraZeneca เนื่องจากว่าไฟเซอร์เนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องการขนส่งแล้วก็การเก็บเพราะเขาต้องอยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำมากๆเลยนะคะ ถ้าหมอจำไม่ผิดที่ประมาณ-20ถึง-60หรือ-80 องศาอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีความซับซ้อนในการเก็บการขนส่ง แต่ว่ารัฐบาลนะคะกำลังจะกระจายนะคะวัคซีนไฟเซอร์แล้วก็มีการขอความร่วมมือจาก GP คลินิกหลาย ๆ ที่นะคะ รวมถึงคลินิกของหมอเองด้วยนะคะ ว่าสามารถฉีดวัคซีนตัวไฟเซอร์ได้ ถ้ารัฐบาลนะคะให้การสนับสนุนในการขนส่งแล้วก็การเก็บวัคซีน ก็รออัปเดตต่อไปแล้วกันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หมอเองนะคะ ฉีดตัว AstraZeneca เข็มแรกไม่มีปัญหาอะไร ตอนนี้ก็รอฉีดเข็มที่ 2 อยู่นะคะ ไม่ได้มีความกังวลในส่วนของลิ่มเลือดอุดตันอะไรเลย อยู่ที่ประเทศไหนนะคะ มีวัคซีนตัวไหนให้ฉีดรีบๆฉีดกันนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนนะจะผ่านพ้นวิกฤตช่วงโควิดไปได้ด้วยกันละกันนะคะ ยังไงดูแลตัวเองด้วยละกัน ก็อยากมาอัปเดตนะ เป็นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนในออสเตรเลียวันนี้ค่ะ และยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะคะ มีอะไรอัปเดตใหม่ๆจะมาพูดให้ฟังอีกค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ